สวัสดีครับทุกคน ผมจะมาบอกข่าวดีเกมแจกใน Steam อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเกม Tell Me Why นั่นเอง
Yes.
ไปไปดูกันดีกว่า Tell Me Why อันนี้นะครับ Tell Me Why กดไปเลย นี่นะครับ รับ Tell Me Why คุณต้องรับก่อนวันที่หนึ่งก่อนสองโมงนะครับ ก่อนสองโมงอ่ากดเพิ่มไปยังบัญชีเรียบร้อยครับ คลิกเพื่อติดตั้ง สิบแปดกิก โอเค ผมจะยังไม่ติดตั้งแล้วกัน เดี๋ยวผมไปเช็คในคลังแป๊บว่ามันเข้าไหม โอเคครับ Tell Me Why ได้เข้ามาอยู่ในคลังของผมแล้ว อย่าลืมไปรับกันนะครับ ก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมก่อนสองโมงนะครับ ตัวเกมเกี่ยวกับอะไร Tell Me Why ขอขอบคุณ Gaming Dose นะครับ ผมขออนุญาตอ่านประวัติคร่าวๆของเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยครับ ก็คือเกมผจญภัยระทึกขวัญ ได้รับบทเป็นพี่น้องฝาแฝดไทเลอร์แอนด์อาริสัน ที่ต้องไขปริศนาความทรงจำอันเลวร้ายในช่วงวัยเด็ก ก็ประมาณนี้เลยครับ อย่าลืมไปรับกันนะครับ เกมฟรี เกมดีๆ ใครที่ชอบเล่นโหมดเนื้อเรื่องระทึกขวัญ แนะนำ Tell Me Why เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ